บัดนี้เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ตรงกับวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกเก้า ข้าพเจ้านาย Nattawat มณีรัตน์ขอเปล่งวาจาสาธยาย พุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระกรปฏิเสระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ต่อสร้างครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของชีวิชาจินดาบัญชีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกวาเลสุอัตตคันตันตุเทวตาสัตตมามุนิราชสะสุนันตุสักขโมกตังสักเกกเมจะรูเปคีริสิกขะเตจันตะลิเขวิมาเนทีเประเทจักขเมจะรุวานาคาหาเนเคหะวัตุมหิเกเตภุมาจยันตุเทวาชาลทาระวิสาเมยัคขคันทปะนาคาตินตันตาสายเกยัง มุนิวะละวะจานังสาธโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกโรยัมพทันตาธัมมัสสวนกโรยัมพทันตาธัมมัสสวนกโรยัมพทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสานังอัญญังพุทโธเมสานังวรังอิเตนะสัจจวเจนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสานังอัญญังธัมโมเมสานังวรังเอเตนะสัจจวเจนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสานังอัญญังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจจวเจนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุโกนาโถอัตยะอัสสภปนินังปุเรตวาปตมีสัพพะโตสัพพมุตตมะเอเตนะสัจจวเจนะมโหตุสัพพุตปตวามหาการุโกนาโถอิตายะสัพพะปนินังปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพมุตตมะเอเตนะสัจจวเจนะมโหตุสัพพุปตวามหาการุโกนาโถสุขายะสัพพะปนินังปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพมุตตมะเอเตนะสัจจวเจนะมโหตุสัพพุปตวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสัมยังภควาสักเกสุวิหารติกาปิละวัตถุสมิงหามเนมหาเต ภิกขุสังเกนะสติงปัญจมเตหิภิกขุสติหิสเปเหวะอนันเจหิชัจจหิจะโลกตาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปจิตาโหติภะคะวันตังทัสสนยภิกขุสังกัญจะ อาตโขจตุนังสุตตวาสกายิกานังเทวานังเอตตะโหสิอายังโขภควาตเกสุวิหารติกาปิละวัตถุสมิงหามเนมาตาภิกขุสังเกนะสติงปัญจมเตหิภิกขุสติหิสเปวะอรหันเตหิชัจจหิจะโลกตตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนยภิกขุสังกัญจยานุนะมะยัมปิเนนะภควาเตนุปสังกะเวยามะอุปสังกมิตวา ภะคะวะโตสันติเกปัจเจกสาธาสาเสยมาติอาตโกตาเทวตาเสยตาปินามะภะละวาปุริโสสัมมจิตังวาปะหังปาสาเลยปสาริตังวาปะหังปามิเทยะเอวะเมวะสุตาวาเสสุ เทเวสุอัตตะลิตาภะคะวะโตสันมุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเตตวะเอกมันตังอตังสุเอกาเอกมันตังทิตาโคเอจาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคทังอาภาสิ มหาสมโยปะวานาสมิงเทวกยสมาคตาอาคตัมหาอิมังธัมมะสมยังหกิตาเยวะอปาราชิตาสังคันติอัตโกอปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคทังอาภาสิตัตตะภิกขโวทะมะสมาทหังสุยิตังสุอัตโนอุทุกะมังคสุสารติวะเนตานิคะเอตวะอิทิยานิยขันติปันติตาติ อาตโกปราเทวตาภควโตสันติเกเอมังคาสังอาภาสิเจตวะกิลังเจตวะปาริกังอิทกิลังโอหะจะมะเมตาตะเอ จะลันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุตันตาสุสุนาคาติอัตโกอปราเทวตาภควโตสันติเกเอมังคทังอาภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตภวิสันติอปายภูมิปหายามานุสังเทหัง เทวกยังปาริปุเรสันติติ อาตโกภควาภิกขุอมเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกตาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสสนยภิกขุสังกัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุง อติตวัฒนังหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปาเยวะเทวตา สันติปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตละหินาเยปิเตภิกขเวภาวิสันติอนาคตมัตตานังอหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตละมเยวะเทวตาสันนิปติตาภาวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตละหิ อาจิกิสามิภิกขเวเทวกยานังนามามิเตกิกิตยิสามิภิกขเวเทวกยานังนามามิเตสิสามิภิกขเวเทวกยานังนามิ ตั้งสุนาสาสาธุกังนะนาสิกโรสัพพาสิสามิติเอวังปันเตติเตภิกขุภควโตปัจจันโสสุภควาเอตทะโวจะ ติโลกมนุสกัสสามิยตภูมาติทัสทัสสิตาเทียสิตาคิริคพลังปิหิตตาสมาหิตาปุสุสีหาปะละลีนาโลมหาสาภิสัมพุโนโอตาตมะนาสาสุตาวิปัสสนมานาวิราปัญโยตะปัญจสเตยตวา วะเนกาปิละวัตเวจะโตอมตยิสัทธาสวเกสัตเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาตาภิโกเตจะอัตปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะศาสนัง เตสัมปาตุละหุยานังอามนุสานะทัสนังอเปเกสตมัสสะขุง สหัสสังอัฏฐสัตตาลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสปาพุดาหุงตันจะสัพพังอภิญญายะบะบะกิตมานะจักขุมาตโตอมตยิสัทธาสวเกทัตเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาตภิกโว เยโวหังกิตยิสามิคิระหิอนุปุปโสติสัตตสหัสสาวจขามบมาจาปิละวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยะสัจจิโนโมทัมนาภิกขโมภิกนังสวิติวนัง สาสหัสสาเหมวตายะขานานาตาวนิโนทิมโตชุติมันโตวนามันโตยะสัจจิโนโมทัมนาภิกขโมภิกนังสวิติวนัง สาตากิลาติสหัสสายะขานานาตาวนิโนทิมโตชุติมันโตวนามันโตยะสัจจิโนโมทัมนาภิกขโมภิกนังสวิติวนัง กินเจเตโสรสสหัสสายะขานานาตาวนิโนทิมโตชุติมันโตวนามันโตยะสัจจิโนโมทัมนาภิกขโมภิกนังสวิติวนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานาตาวนิโนทิมโตชุติมันโตวนามันโตยะสัจจิโนโมทัมนาภิกขโมภิกนังสวิติวนัง กุมพิโลราชาคหิโกเปรุสะ อิเวสนังปิโยนังสตะสหัสสังยักขานังอปยิอุปาสติยุพิโลราชาไคโกโสปะกะสมิติวนาปุริสัจจะทิสังราชาตะตะละโถสะสาสติ กันทัพพนังทิปติมาราชายสัสสิโตปุตตปิสัสสะภะโวชนามามหาปรายทิมโตทุติมโตนามโตยสัจจิโนโมทัมนังภิกขโมภิกนังสมิติวนัง ทักขินายจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปะสาสติกุมพันธนังทิปติมาราชายสัสสิโตปุตตปิสัสสะภะโวชนามามหาปรา อิทิมโตทุติมโตนา มโตยสัจจิโนโมทัมนังภิกขโมภิกนังสมิติวนัง ปัจฉิมัจจทิสังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคานังทิปติมาราชายสัสสิโตปุตตปิตัสสะภะโวชนะมามหาปราทิปโตทุติมโตนามโตจัสสิโนโมทัมนาวิกโมวิกนังสวิติวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุโรตุปัตตาสติยักขานังอธิปติมาราชาระยะสัสสิโสพุทธปิสัสสะวะโวอินทนามา มหาปลายทิมันโตชุติมันโตนามันโตทัสสะจิโนโมทานาภิกขโมภิกรังสัพพติวนัง ปุริมาทิสังทัตตะละโตทักขินะวิรุปโกปัจจิเมนะวิรูปโกกุเวโรตรังทิสังจัตตโรเตมาราชาตมันตาจตุโรทิสาทันทระมานาอัตสุงวะเนกปิลวัตเวเตสังมายามิโรทาสาอาคูเวจนิกาสถามายาวิเว กุเวเรนทุวิเวเรนทุ วิภูจะวิภูโตสาจันทโนกามะเสโถจะกินุมันทุนิมันทุจะกานาโตโอปะมะโยจะเตวสุโตจะมาเตริเจสัสเสโนจะกันทโบนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโกเจวะพิมพรุสุยวัสสะเอเตจันเยสราชาโนคันทพานาสหราจุพิโพธมนาภิกโมภิกนาจะวิติงนัง อาถากูนาภาสานาคาเวสาลาสหตันจกาอัมกัมพรัสตะลาอาคูปายคาสายาติพิยมุนาทัตตะละถาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนังเยนาทะราเจสหสหรันติวิปาทิจาปักกิวิสุทธจักขุเวหายสารเตวนามัชฌปตา เจตาสุปันนาอิติเสสนามังอภยันตทานาคราชานามาสิปุปันนะโตเขมะมะกาสิพุทโธคันหาหิวาจาหิอุปวหายันตา นาคาสุปันนาสารณะมะกังสุพุทธังทิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวเสเต อิทิมโตยัสสะสิโนสาลกัญชามาพิสมาอาสุราธานะเวคสาเวปจิติสุติติจะมหาราโทนะมุจิสะ ตะตัญจะปัตติปุตตานังสเปเวโรจนามกาสันหิตวาปนิงเสนังวาหุพุทพัทธมุปากมุงนะมะโยธานิปัตตันเตภิกขุนังสมิติวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยจะทากมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยัสสะสหเมตตากรุณากายกาอาคูเทวายัสสสิโนทัสเสเตทัสสะกายาตเปนันนัตวันนิโนทิวโตชุติวโตนะโตทัสสสิโนโมทามนาภิกขุภิกนังสมิติวนัง เวทุจะเทวาสหลีจะ อะสมาจะทุเวยมาจันทสุมนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาจันสุริยมาคูปุรกิตานักขตานิปุรกิตวาอาคูมันทวราหกา วาสุนังวาสโวเสโทสักโกปะกะปุรินทโตทัสเสเตทัสสะกยาสเปนันนัตวันนิโนทิมโตชุติมโตนะโตทัสสิโนโมทามนาภิกขุวิกนังสวิติงนัง อาถาคูสะภูเทวาชาลมกิสิกาลิวะอริจกาจะโรชาจะอุมาปุปะนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะ อเนจกาสุเลยยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนพระเสเตทัสสะกยาสเปนันนัตวันนิโนอิทิมโตชุติมโตนะโตทัสสิโนโมทามนาภิกขุวิกนังสวิติงนัง สมานามาสมานามานุสามานุสุตมากิตาปสุติกาอาคูอาคูมโนปสุติกาอาทาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลกามาปาลกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสสะกายาสเปนันนัตวันนิโนทิมโตชุติมโตนะโตทัสสิโนโมทามนาภิกขุภิกรังสวิติงนัง สุกากลุมาอรุณาอาคูเวคานัสสาสหโอทาตกายาปาโมกาอาคูเวเทวาวิจักนาสัทธามตหาลกจาวิสกาจะยสัสสิโนสันยังอาคาปัจจุโนโยทิสามาภิวัสติ ทัสเสเตทัสสะกายาสเปนันนัตวันนิโนทิมโตชุติมโตนะมโตทัสสิโนโมทามนาภิกขุภิกรังสวิติงนัง เขมิยาลุสิจายมาอัตกาจายาสติโนสัมพิตกาลามเสตาโตตินามาจะอาสวานิมานะละติโนอาคูปาทาคูปะละนิมิตา ทัสเสเตทัสสะกายาสเปนันนัตวันนิโนทิมโตชุติมโตนะมโตทัสสิโนโมทามนาภิกขุภิกรังสวิติงนัง สันเถเตเทวานิกายสเปนันนตวันนิโนมามันระเยนะอาไคสุงเยจันเยสะทิสาสหปาวุฒชาติมะกิลังโอคะตินะมนาสวังสักเกโมคะตาลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุปมาปรโตจะพุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมาโรปินโสจะโสปะคะสมิติงวนัง สหัสสะพมะโลกานังมหาพมมาวิติตติอุปปันโนทิติมันโตมัสสมากายโยยัสสะเสโสทัสเสทะอิสระอาคุปัญเจกวัสสติโน เตสัญจะมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเปอภิกันเตตินเตเตเวสปะมุเกมาลเสนาภิกามิปินปันสกันหัตถปัญญิยังไอหะ เอถะกันหัตถปันทัตถะลาเกนะปันทะวัตโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุติตะโกจินังอิติตัตถะมหาเสโนกันหะเสนังอาเปสยิ ปานินานะตะละมหัจจะสะลังกัตวานะเประวังยะถาปาวุสโกเมโคทานายันโตสามิจิโกสัทธาโสปุปัจจุทานวัติสังกุตโลอัสยังวเสตัญจะสปังปิญญายะวะปกิจมานะจกุมาตโตอมตยิสสะทะวะเกสัตเนระเตมารัสเสนาภิกันตังเตวิชานาตภิกโว เตจะอตปะมะกรุงสุตวะพุทธัสสะสัตตนังวิตะระเกหิปะกมุงเนสังโลมปิอิตยุงวิสเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเดสุตาติ บทสวดจุลชัยยะปรกรนะโมเมทัชะเตชะสารตนะตยธรรมิกาเตชะปัสสิทธิปัสสีเทวานาลายะปะละเมสุราภุติพมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรกกาสมุทธาภูตุงกังคาจะสัพพมะชัยยะปัสสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะทะละนิทะละนิอุทธิอุทธินาทินาทีชัยยะชัยยะปะกลละตนละนิสัยนิไลไสเสนะเมรุราชพลนรชีชัยละชัยยะคัมภีระโสปีอาเกนทนาคีปีศาจจะภูตกาลี ชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลกีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตาชัยยะชัยยะจำปา ทินาคะกุละคันถกชัยยะชัยยะกันคัจจะคนนะตุลงสุกะละปุชงสีหพยคะทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุนะ สุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณี ทะเลสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสติงสทาชัยยะชัยยะมังคลาลัญญาวะวะเค ชัยยะชัยละวรุณะ ยักเขชัยยะชัยยะลักขเสสุระพุทธเตชา ชัยยะชัยยะพเมนทะคะนาคายะชัยยะราชาธิราชชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสพังชัยยะอะอาหารตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโลหะโลหะลิงเทวาชัยยะพมาสุระโข ชัยยะชัยยะนาโควิรุณโกวิรูปโขจันทิมาละวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวะอุโนปิจะอัคคิวายโยปะทุนโหกุมารโรทัตตะรัตโธ ทะโกอัฏฐาละสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสภาชัยยะราโมภวันตุเต ชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตชินะชัยยะโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตชะเชนะโหตุ โหตุเตชยมังคลัง จโยติพุทธัสสะสิริมโตอยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมเตปโมทิตาจยตตาปัมมะคณามเหสิโนจโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมเตปโมทิตาจยตตาอินทคณามเหสิโนจโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมเตปโมทิตาจยตตาเพปคณามเหสิโนจโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมเตปโมทิตาจยตตาสุปันนคณามเหสิโนจโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมเตปโมทิตาจยตตาทาทะ ทาคะคะนะคะนามเหสิโนจโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมเตปโมทิตาจยตตาทะธัมมะคณามเหสิโน ทะยันโตโพธิยามุเลสกยานังนังทิวัตโนเอวังตวังวิชโจโหหิชยสุชมังคะเลอปะริชิตะบาลังเกสิเสปตะปิโปกะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังรัปปโตปโมทติสุนัขขันตังสุมังคลังสุปปะตังสุวิทิตังสุกโนสมุนโตจัสุนิตังปมะจาริสุ ปะทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกรรมังวิธิเตปะทักขินาปะทักขินานิกตวานะลปันตเตปะทักขิเนเตอัตถะรัตถาสุกิตาทุนึหาพุทธศาสเนอโอคาสุกิตาโหทะสหสัพเพหิ ยาติภิสุนันตุพนโตเยเทวะอสมิงสาเนอธิกตา ทีคายุกาสตาโหตุสุกิตาโหตุสัพพทาสักขันตุสัพพสัตตานังสักขันตุสีนาสาสนัง ยากาจิปัตถนาเตสังสัพเพเปปูเรนตุ มโนรถายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวลาหกาโลคาจุปัฏฐวาเตสังวนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอะระหันตุยะถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาขวัติยังวิหารติเชตวเนอาลากะปินิกัสสะอาราเมตตะโกภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติปะตันเตติ เตภิกขุภควโตปัจจันโตสุภควาเอตตะโวจะเอปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังยิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสเปสังขารา อนิจจติ ตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสเมตวาอติคติเทเสติปัญญาเปติปัญญาเปติวิวารติวิปัจติอุตนิกโรติสเปสังขาราอนิจจติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังจิตตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสเปสังขาราทุกขติ ตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสเมสัมพุทธิตวะอภิสเมตวะอติคติเสเสติปัญญาเปติปัญญาเปติวิภวรติวิปัวิภคัจจติอุตนิกโรติสัพเพสังขาราทุกขติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามกาสเปสมาอนัตตติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุทธิตวะอภิสเมตวะอติกติเสเสติปัญญาเปติปัญญาเปติวิวารติวิปัจจติอุตนัยกโรติสัพเพสัมมาอนัตตติอิทะมะโวจะภควาตตะมะนาเตภิกขุภควโตปัจจังปัจจันจุติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปลอตีตังนานวาคะเมยะนัปปติกังเกอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงที่ยังไม่มาถึงยะถาตีตังปะหินันตังอปัตตัน อปัตตันนันจะ อนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัสสะวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปปังตังวิธามานุภลุหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงนคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อันเจวะกินจะมาตะปังโกชัญญาวรนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังขรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันทิตังตังเวภัทเทกะระโตติสันโตอติกเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัญจเวคณะแปลสัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมาได้เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมาเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นางอาเปตะวิญญาณโนขันธตจาวิญญาณอุจุนโทอันเขาทิ้งเสียและอธิเสสติจักรันทปัตถวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอิวะปัจจุตังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้นิอนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปัฏฐวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชชิตวานิรุชันติการเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจะมะลิสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตะเทวะหังมะลิสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังกุสัพเพหิปะเตหิปะตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุปนโตเยเทวะอาสมิงฐาเนอาทิกตาทีกายุกาสตาโหตุสุขิตาโหตุทุกขาปมุจตุมาตาปิตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจตุสัพเพปิสาสัพเพสักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุ ทุกขาปมุจตุสัพเพอายา อาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหตุทุกขาปมุจตุสัพเพสักขตินัคขตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจตุสัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจตุสัพเพสามทิตินางสามิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตคันตุมิยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมิยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมิยะอิติภควา ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารมาสินิทุเปกเรโพธิกเรตหิงตหิงตาธรรมทานีนะภวตุภูจิราโสติงกโรเตทะวิหารมันตเรเทราจมัจจานมกาจะภิกขโว สารามิกาทานาปฏิอุปสกาคามาจะเทสานิกมาจะอิสราสัพพานะภูตาสุขิตาภวตุเตชะลาภุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทจตาอัทโวปปาติกานิจังนิกังธรรมวรังปฏิจจเต สัพเพปิคุขสะกโรตุสังขยังสาตุจิรังสตังธโมธัมมัทลาจะปุกราสังโหโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอภเหรคตุสัตตโม สัพเพปิธัมมัจจาริโนพุทธิงสัมปาตุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวนชันโตกาเลเทโวปวัสตุ มุทิภาวายะสัตตานังสมิทธังอายตุเมธานิงมาตาปิตาจะอัตจังวิจังละคันติ ปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะจังละขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโลกปตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอเมหิสัพพทังปุญญาสัพพทังเทวาสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติติทิยาทานังทะทันตุสัตยสีลังละกันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหตุคันชันตุเทวตาคตา สุมงคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังละกันตุสัพพเทวตาสัพพนุภาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังละกันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังละกันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพระปตาปเจกนยังมหันตานาจเจเจนะละขังมัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกนยังมหันตานาจเจเจนะละขังมัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกนยังมหันตานาจเจเจนะละขังมัตมิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปตาปเจกนยังมหันตานาจเจเจนะละขังมัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกนยังมหันตานาจเจเจนะละขังมัตมิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปตาปเจกนยังมหันตานาจเจเจนะละขังมัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกนยังมหันตานาจเจเจนะละขังมัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกนยังมหันตานาจเจเจนะละขังมัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกนยังมหันตานาจเจเจนะละขังมัตมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แก่ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสัมมาชีพ อันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาโยธีทั้งฝ่ายไทยทั้งฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งเลยได้จัดสร้างขึ้นให้เป็นนุปทานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ